เดี๋ยวนะ
โหเงามืดมาเชียว
เอาอย่างหนึ่ง
มันกดไปแล้วล่ะเดี๋ยวตัดต่อเองได้ปะล่ะ
สองสาม ได้ ต้องดูวิธีการพันด้วยตัวเองจะได้ไม่งง
นี่พันกันทนใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมจะสอนพี่เองก็ได้
การพลิก
อืมน่าจะรู้ว่าเร็วกว่านี้เนาะ
ให้ย้ายไอ้โต้งไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
เพิ่งพลิกไปเมื่อวันอาทิตย์
ไม่จริงๆถ้าไม่เคยพลิกก็ไม่ต้องพันก็ได้
เพิ่งพลิกไปสดๆร้อนๆเมื่อวันอาทิตย์นี้ครับ
แต่คือมันแล้วแต่อย่างบางคนถ้าไม่เคยเป็นจะไม่พันก็ได้ไม่เป็นไร
ปัญหาใหญ่ก็คือถ้าแบงค์เราไม่ได้พลิกเองโดนคนอื่นทำให้พลิก
ไม่พลิกเดี๋ยวไหม้นะ ต้องพลิกก่อน
กูพลิกเองไงไปหลอกเขาไง
แล้วพี่วิทย์
คือมันจะบล็อกไม่ให้พลิกง่ายอ่ะ แม่งติดอีก เวรกรรม
เออแบงค์ไม่เป็นนวดจับ
ทำอะไรเนี่ย จะไปลงใน YouTube เหรอวิธีพันข้อเท้าก่อนนะ
เจ็บแบบมึงบรรยายไม่ถูกอะครับ
พันอย่างนี้ก็ใส่พวกซูโตโร่ไหนมันดีกว่ากัน หรือว่าคนละอย่าง
ถ้าใส่พวก ankle อะไรเนี้ยมันจะแบบกระชับกล้ามเนื้ออย่างเดียว แต่อันเนี้ยมันคือมัน ไม่ยืดหยุ่นไง มันก็จะบล็อกไว้เลย
มันมีเหลืองมีอะไรด้วยวะ ป่า คนมันน้อยไปมั้ง ใช่ไหม ที่ตอนแรกบอก7อะ ตอนนี้เหลือ3ทีมป่ะ
เรียบร้อยพี่วิทย์ ปิดได้
ไม่ใช่พลิกเอาหันมาให้ดูด้วยเวลาเสร็จแล้ว
อ่ะ ก็
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ย คือมันจะกันให้ข้อเท้าพลิกง่ายเงี้ยมันจะบล็อกอยู่เลย
โอเค
เราวิ่ง